ได้อะ ได้อะ
กีตาร์ดีมากเลยนะคะ ยี่ห้ออะไรคะโชว์เลยค่ะโชว์เลยค่ะ
อย่ามาห้าง
อย่ามาห้ามนะคะโอเคค่ะอย่ามาห้าม <laughs> อย่ามาห้ามกูจะเล่นเร็ว หมายเอาร้องเลยเพลงเลย
เอาตาเร็ว
ครับใครจะร้องเพลงอะไรครับ
ไปร้องก็ร้องเพลงกิน
เริ่มสิงหา ร้องเพลงอะไรครับ
เอาดีดให้ไหมน้อยร้องดิ
สุดท้ายยอม
อะไร
แม้ว่าเป็นพิธีกร มุมนี้ดีมากเลย
เอาไหม เอาไป
มาตั้งแต่ตี 5
ตี 5:30รถออก
โอ้
บ้า
ไปที่หลังก็ได้
บ้า พี่โอ๊ตไปส่งหนูลพบุรีไหม
ไปดิเดี๋ยวไปพร้อมพี่วันอังคารไปวันแรกเหนื่อยนะ
ว่าเป็นอย่างไร
ไปพร้อมพี่ตอนบ่ายอ่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะถ้าหนูดู
ไปโอ้
ได้ยัง
ไม่เป็นไรหรอก แค่เพื่อนยืนดู พวกโดนซ่อมนี่แหละ
พี่ซื้อขนมมาฝาก
เอาเร็วๆตาจะร้องแล้ว
เวลาที่ครูให้ทำอะไรเหนื่อยๆแล้วไม่ได้กินน้ำเดี๋ยวพี่เอาขนมโขไปฝาก
ใช่ใช่
โอ้อันไหน อันนี้ละลายที่ปาก
บ้า
ที่เป็นแป้งอ่ะ
จะเป็นแป้งแห้งๆย่ำยำเราเบามันพูดออกมานะมัน ออกมาเนี่ยนะ
ไม่เคยกินไม่เคยกินเปียกเปียกไม่เคยกิน
โอ้ยเคยกิน
เดี๋ยวพี่จะซื้อไปให้กินไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้เลยพี่เปีย
มาถ่ายไว้จ้องขนาดเนี้ย
อันนี้ก็เห็นแต่เสื้อนะคะ ไม่ค่อยเห็นหน้าตาเลย
เวลาหิวข้าวเดี๋ยวพี่ซื้อเม็ดแมงลักมาให้ซดเข้าไปก่อนแล้วก็ซดน้ำตามแล้วมันไป
พองในท้อง
สูตรนี้พี่ใช้มาแล้ว
ก็มันเป็นพองในท้องมันก็เลยอิ่ม
เปียกพูดไปเฉยนี่แหละ
เอ้า มันเรา
วันจริงไม่มีเวลาหรอก ยิงปืนอย่างเดียว
เปียกมีเวลา
เฮ้ยมีเวลาพวกเนี้ยมันก็อยู่สนามเดียวกันเนี่ย
เอาเร็วตามันจะร้องแล้ว
โอ้พี่มาเยี่ยม
อะไร
แล้วก็จะกระซิบครูข้างๆว่าเอ๊ะ ครูผมอยากเห็นน้องผมม้วนหน้า
อ่ะครูแก่เหรอ
เก็บตะวันได้ไหม
เจ็ด
เก็บตะวันไง
เอาเก็บตะวันเอาเก็บตะวัน โอ้ร้องช่วยต้าหน่อยดิ
เอ้าใหม่น้อยแต่ร้องไม่เหรอ
ก็เพลงผู้ชายอะ
เอาเอวี่ก็ได้เอวี่
เอาเพลงผู้หญิงเดียวเพลงผู้หญิง
เดี๋ยวเข้าป่าไม่ผิดตัวหรอก
โอ้เอาเพลงอะไรต้าจะดีแล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงกลัวปามี่ร้องได้ไหม
เพลงกลัว
กลัว
เดี๋ยวเดินไปชี้ตัวนะเปียกนะ
กลัว
เปียกเดินไปชี้ตัวนะเปียกนะ
จมอยู่กับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ติดอยู่กับเวลา
เริ่ม
เล่นได้เพลงเดียวนะเพลงนั้นไหนผู้หญิงอะ
ภาพลวงตาไงหู
ฮะ
เล่นไม่ได้
ครูโอ
มันมีเพลงไหนล่ะ
เออ เดี๋ยวฝากให้ไอ้มิกอ่ะ
ลืมก็บอก
อันนี้ก็เพิ่งรู้ไอ้ ปุ๊กเป็นน้องไอ้ตั้มเลยแกล้งเลย
ติดอยู่กับเวลา จะร้องให้ออกฟัง
กูตากล้องไม่จัดการเลยอะ
กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป
ร้องได้เหรอด้วย เขาร้องเพลงแล้วกลับบ้านก่อน
เสียเพลงหมดเลยอ่ะ
ไม่เคยกินนั่งกินเอากินเอาเลยนะ
อะไรวะ
มาทางนี้มันก็จะกินขนม
อันนี้ intro เฉย
ร้องอะไรต่อจำไม่ได้แล้วว่ะ
ตอนไปบ้านนัดเห็นเขาตกที่สะพานมือถือเนี่ยเปีย
ใครอ่ะ
เริ่มใหม่ได้
คน
จำไม่ได้
เยอะเยอะ
พอ
หน้าปลาตัวใหญ่
เปลี่ยนเพลงใหม่ดีกว่าเพลงอะไรดี
โอ้ยจะร้องไห้ต้าเอาเพลงมันๆดิ
ที่สะพาน เขาเยอะ
เพลงอะไรดีคะน้องปุ๊กมาร้องกับพี่กับน้องปุ๊กมาร้องกับพี่อะ
เพลงมันมันไม่ได้เพลงผู้ชายนะเพลงผู้หญิงมันมีเนี่ยวะ
มัน
เสียงรถไฟกับเสียงเพลง
งามเด่น
เอาเสียงร้องสาวลำไยอะไรวะ ยังจำไม่เคยลืมเลย
จะเรียนจะใจไม่ใช่เลยมา
ร้องอ่ะมันร้อง
เฮ้ยมันตั้งก็ได้นะไหม
แม่ทำอะไรอ่ะ แล้วปุ๊กไปไหนอ่ะ
แล้วมาถ่ายอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยมันไอ้นี่ได้ไหม
ก็รู้เอาแบบว่า ไม่ต้องเอากับพี่อ่ะ เฮ้ยต้าเพลงอันนี้พ่อนะ
ทำไมมันแก่อะไรกินเงียบเงียบเงียบ
น้องกิฟเจอรี่น้องวายมี
ตั้งมากมายไม่ยอม
ไม่ได้ไม่เข้าเลยนะเว้ย งบคอร์ด3 คอร์ดตีได้ทั้งคืนเนี่ย
ร้องเพลงคนบ้านเดียวกันนะ คนบ้านเดียวกันอะ ไผ่พงศกร
ตกลงหนูจะวางแล้วหนูจะยก
โอ้ หนอ
ใครนะ
โคไผ่ไง อะไรไผ่พงศกรปะ
ของกีเมื่อกี้
พงศธรไม่ใช่พงศกร
พงศกรเองจ๊อบแล้ว
จอบแล้ว
เริ่มร้องเลยเริ่มร้องเนี่ยเริ่มร้องเลย
ร้องไม่เป็นแต่ชอบอยากฟัง ใครร้องเป็นน่ะ
เพลงอะไรนะ
ผมมาเดียวกัน
ตาเปียกก็หาย
มองตากัน
เรียกทำอะไรก็ไม่เคยยกเว้น
หน้าตาเปียกอะเข้ากับเพื่อน
คนบ้านเดียวกันเข้าใจกัน
แล้วกับมือกล้องมือกล้อง
เปลี่ยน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 
ยิ้มมาเหนื่อย
แล้วอย่างโลโซอะไรเงี้ย
เออโลโซได้อยู่
โลโซต้างวันหมูแล้ว
เพลงอะไรดี เริ่มมาเลยเดี๋ยวร้องได้
ดูถั่ว แสน แสนตากา
จากไป หัวใจ
ไม่รู้ไหมเนี่ยเปียกไม่ได้อาบน้ำแต่วันศุกร์ วันพฤหัส
น่าเกลียดมาก
ไม่รู้หรอกแล้วมึงไม่บอกอ่ะ
กูบอกให้ กูไปป่าเลยวันศุกร์อาบน้ำตกวันเดียวคือวันอาทิตย์ แล้วก็วันเนี้ยยังไม่อาบเลย
ว่าแล้ว
นั่นแหละตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้ว จนวันนี้วันอาทิตย์หนึ่งโอ้ครบอาทิตย์พอดี
ไม่มีน้ำเลยแม่ของครับ
ซูมครับซูมใกล้ ซูมไกล
ได้ไหมเอารูปใส่แผ่นได้หน่อย
เธอบอกว่าฉัน ไม่ดี มาบอกตอนนี้ มันสายไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ตอนที่ฉัน
เห็นยัง
รักเธอแค่ครึ่งใจ
ตัวเล็กอ่ะ
ซื้อคอมใหม่แล้วนะ
เหรอ
2 นิ้ว
ทิ้งฉันไปได้เลย